นี่การสร้างวัดเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของพระ เป็นหน้าที่ของโยม โยมเป็นคนสร้างวัดแล้วก็นิมนต์พระมาอยู่ อย่างที่นี่ก็เหมือนกัน โยมช่วยกันสร้าง ที่นี่ขึ้นมา แล้วนิมนต์หลวงพ่อมาอยู่ ไปขอหลวงพ่อจากพระอุปัชฌาย์ พ่อเลยมาอยู่ที่นี่ โยมก็เลยมีหน้าที่ดูแลวัด วัดขาดแคลนอะไร โยมก็ช่วยกันดู อย่างสมัยพุทธกาลนะ อนาถบิณฑิกาเป็นคนสร้างวัดใช่ไหมพระพุทธเจ้าไม่ได้สร้าง สร้างเชตวัน นางวิสาขาก็สร้างวัด วัดอะไร จำได้ไหม วัดอะไร วัดบุพาราม <laughs> บุพาราม วัดตะวันออก โยมเป็นคนสร้างวัดทั้งนั้นนะ พระไม่ได้สร้าง เมื่อนิมนต์พระมาอยู่ บางทีพระไม่อยู่นะต่างจังหวัด หาพระยาก เขาประมูลพระกัน <laughs> ถ้าท่านมาอยู่เราจะจ่ายเงินเดือนให้เดือนละเท่านี้เท่านี้ เนี่ยอยากให้พระไปอยู่นะ อย่างนั้นพระรับจ้าง โยมก็แค่อยากเห็นพระเหลือง มันไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่ เห็นพระเหลืองไม่ไม่เหมือนเห็นธรรมะในใจเราเองนะ โยมมีหน้าที่ดูแล วัด พระก็ตอบแทนโยมนะ ด้วยการภาวนา มีบุญมีกุศลให้โยม หรือสอน กรรมฐานให้ นี่มันเป็นการพึ่งพากันระหว่างพระกับโยม งั้นศาสนาพุทธจะแข็งแรงได้นะต้องอาศัยพุทธบริษัท พุทธบริษัทแต่ละกลุ่มภิกษุ ภิกษุณีไม่มีแล้ว อุบาสกอุบาสิกานะแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเอง ที่จะทำ ถ้าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างฆราวาส มีหน้าที่ดูแล ช่วยเหลือสนับสนุนพระ ดูแลวัดอะไรเงี้ย แล้วก็เรียนกรรมฐาน ฆราวาสก็ต้องเรียน จะให้พระรู้กรรมฐานข้างเดียวไม่ได้ฆราวาสต้องรู้ด้วย เคยมีบทเรียนที่เจ็บปวดนะ ที่อินเดีย ยุคหนึ่งประมาณปีพันหกร้อยพศพันหกร้อย ฆราวาสไม่รู้จักธรรมะ คนที่เข้าใจธรรมะมีแต่พวกพระ แล้วพระปฏิบัตินะก็เหลือน้อยเต็มทีนะ มีแต่พระนักเรียน ไปเรียนกันอยู่ที่นาลันทา พระนาลันทาถูกทำลายนะศาสนาพุทธหายไปเลย เพราะชาวบ้านไม่สามารถ ทรงจำธรรมะเอาไว้ได้ เนี่ยพอบริษัท อุบาสกอุบาสิกานะ ไม่เข้มแข็ง ไม่มีธรรมะไม่รู้จักธรรมะ พอพระพระล้มลงไปพระถูกทำลายลงไป ศาสนาก็หมดไปเลย หมดไปจากอินเดีย ยังดีว่าพระเจ้าอโศกนะ มองการไกล เมื่อปีพศสองร้อยสามสิบกว่าๆท่านมองการไกลท่านส่งพระเนี่ยออกไปเผยแพร่ ศาสนา ในหลายๆประเทศ มาสุวรรณภูมิด้วย สุวรรณภูมิคงไม่ใช่สนามบินของเราหรอกนะ เราคงไปตั้งชื่อเลียนแบบ น่าจะพม่ามากกว่าเมืองไทยด้วยซ้ำไป เพราะจากอินเดียมาถึงพม่าก่อน ลูกชายพระเจ้าอโศก ลูกท่านบวช ลงไปเผยแพร่ศาสนาที่ลังกานี่ขนาดลูกพระเจ้าแผ่นดินนะ ออกไปบวชมาทำหน้าที่เผยแพร่เหมือนกัน ศาสนากระจายตัวออกไปนะ ไปถึงเมืองจีนก็ไป แต่ว่าพระเจ้าส่งไม่ได้ส่งไป พระคงไปกันเอง ศาสนาล้มมาจากอินเดียนะยังเหลือ ที่อื่นยังเหลืออยู่ ศาสนาพุทธล้มไปหลายประเทศแล้ว ล่มสลาย ท่านเจ้าคุณประยุทธ์ เราเรียกเจ้าคุณไม่ได้ ท่านสมเด็จประยุทธ์ ท่านเป็นสมเด็จแล้วนะ ท่านเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งนะ เรื่องเกี่ยวกับ ศาสนาพุทธนะที่ ล่มไปแต่ละประเทศ ล่มจมลงไปหายไปสูญไป ของเราเองก็ไม่มั่นคงเท่าไหร่ ทุกวันนี้ ชาวพุทธจริงๆมีนิดเดียว นอกนั้นมันเป็นพุทธแต่ชื่อ บางคนประกาศไม่นับถือศาสนา เด็กๆรุ่นใหม่นะบอกไม่รู้จะนับถือทำอะไรไม่เห็นมีประโยชน์เลย เพราะไม่ได้ศึกษา ก็เลยไม่รู้ว่ามีประโยชน์ สรุปบอกไม่มีประโยชน์ นะพระก็เป็นกาฝากสังคม ไม่ทำมาหากิน ไม่รู้หรอกว่าพระงานหนักนะ งานหนักมากเลย ฆราวาสเนี่ย อายุหกสิบก็เกษียณแล้ว พระหกสิบไม่ได้เกษียณหรอกนะ แปดสิบยังไม่เกษียณเลยนะ ครูบาอาจารย์เนี่ยทำงานหนักมากแต่ละองค์แต่ละองค์ เพื่อจะรักษาสืบทอดศาสนาไว้ นี่พวกเราถ้าจะช่วยกันรักษาศาสนานะไม่ใช่แค่เรื่อง ช่วยเหลือสร้างวัดซื้อที่สร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรอย่างเงี้ย หรือถวายปัจจัย ไทยทานแก่พระอะไรไม่ใช่แค่นั้นแค่นั้นไม่พอ พวกเราต้องปฏิบัติธรรมด้วยต้องเรียน นะต้องศึกษาต้องปฏิบัติ ให้ธรรมะเข้ามาอยู่ในใจเราจริงๆต่อไปพระอาจจะถูกขจัดไปหมดเลยก็ได้แต่ว่าธรรมะยังอยู่ที่พวกเราเนี่ย เรารักษาไว้ได้นะ เมื่อก่อน อัฟกานิสถานก็เป็นพุทธนะ ที่มีพระตาลิบันนะออกไหม พระองค์ใหญ่ๆ นั่นก็ศาสนาพุทธนะ พุทธก็แพร่ออกไป ก็สลายไปนะในอินเดียก็หายไปปากีสถาน นะ หายไป เวียดนามเวียดนามเมื่อก่อนก็พุทธนะ ตอนหลังคริสต์ก็เข้าไปเยอะ รัฐบาลเป็นคริสต์รังแกพุทธ นะ ใครนับถือศาสนาพุทธนะทำงานดีๆไม่ได้ กีดกัน รับราชการไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ทำอะไรก็ลำบากกีดกันทุกอย่าง จนพระ เผาตัวเองประท้วง ใครโตทันใครเกิดทันยุค ที่พระเวียดนามเผาตัวเองตาย ประท้วง สังคมโลกเลยหันมามองมันรังแกกันเนี่ย ของเรากำลังหมดนะเพราะว่า วัตถุนิยมมันเข้ามา เราติดแต่วัตถุ เราไม่รู้จักคุณค่าของจิตใจ พม่ายังเข้มแข็งอยู่ แต่กำลังเดินรอยตามประเทศไทย ระยะยาวก็หมดเหมือนกัน เริ่มพัฒนาประเทศแล้ว ยังประมาทไม่ได้นะศาสนาพุทธ พร้อมจะสูญไป เป็นศาสนาของคนที่มีสติปัญญาคนที่พึ่งตัวเองซึ่งคนชนิดนี้มีน้อย คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้สติปัญญาแต่ใช้อารมณ์ แล้วก็ไม่อยากพึ่งตัวเองอยากพึ่งคนอื่น เราดู ลักษณะของคน ทั่วๆไปนะดูไม่ยากจากโลกโซเชียล ในโซเชียลรู้สึกไหม ใช้เหตุผลหรือว่าใช้อารมณ์ ในการออกความเห็น ใช้อารมณ์ใช่ไหม เฮตามๆกันนะ วันหนึ่งก็ด่าตำรวจ เลวทรามต่ำช้าต้องเลิกมันไปให้หมดเลย อีกวันหนึ่งตำรวจไปช่วยปั๊มหัวใจคนตำรวจนี่ดีนะ ไอ้คนเดิมนั่นแหละ นะ <laughs> มันแล้วแต่อารมณ์มากระทบนะ จิตใจเหมือนต้นไม้อ่อนๆลมมาทางนี้ก็เอ็นไปลมมาทางนี้ก็เอ็นไป ไม่มีหลักการไม่มีอะไรนะ คนอย่างนี้มีมาก คนอย่างนี้ไม่ใช่ชาวพุทธ ชาวพุทธเป็นคนมีหลักมีเกณฑ์นะอย่างการดำรงชีวิตของเราเนี่ยมีหลักเกณฑ์ในการดำรงชีวิต เราเชื่อเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม เรามีหลักปฏิบัติในการใช้ชีวิต เรารู้จักว่าเราเกิดมาเนี่ยอยู่ในโลกนี้ชั่วคราว งานหลักของเราคือการพัฒนาจิตใจตัวเองให้พ้นจากความทุกข์ นี่คืองานหลัก แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น ตามสมควรเท่าที่ช่วยได้ งั้นทำประโยชน์ตนเองให้ถึงพร้อมทำประโยชน์ผู้อื่นนะ เท่าที่ทำได้ นี่เรามีหน้าที่ของชาวพุทธอยู่ งั้นประโยชน์ของเราเราต้องทำนะคือภาวนาเนี่ยเป็นประโยชน์สูงสุด ต้องทำถ้าไม่ทำตรงนี้ก็คือเราไม่ใช่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกให้เราทำประโยชน์ ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะ ถ้าเราไม่ทำ ก็เรียกว่าเราประมาท เราไม่ใช่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้า งั้นต้องขยันภาวนานะรู้หลักแล้ว การภาวนาไม่ยากที่หลวงพ่อสอนเนี่ยง่ายสุดขีดแล้ว เมื่อก่อนครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนอย่างหลวงพ่อหรอก ท่านสอนพุทโธหายใจอะไรเงี้ยทำกันอยู่อย่างนั้นเป็นปีๆหลายๆปีสิบปีอะไรเงี้ยนะ ถึงจะค่อยๆกระเตื้องพัฒนาขึ้นมา หลวงพ่อสอนหลักให้ หลักของการเจริญสติ เบื้องต้นถือศีลไว้ ฝึกจิตใจให้อยู่กับตัวเองนั่นคือสมาธิที่ถูกต้อง สมาธิไม่ใช่นั่งเห็น เทวดาเห็นผีเห็นเปรตอะไรข้างนอกนะ สมาธินั่นคือสภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว สมาธิอย่างนั้นสำคัญ แล้วก็เจริญปัญญาเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา คนรุ่นเราเนี่ยเป็นคนที่กระทบอารมณ์รุนแรง มีสิ่งมากระทบตลอดเวลานะ เดี๋ยวเรื่องโน้นเรื่องนี้ตลอดเวลา เราจะมานั่งทำฌานอย่างครูบาอาจารย์เนี่ยทำยาก ในรุ่นของเราเนี่ย งั้นเราจะมาทำฌานแล้วมาพิจารณากาย ทำยากมันเข้าฌานไม่ได้มันมาดูกายลำบาก หลวงพ่อทำสมาธินะ ทำสมาธิมากตอนเด็กๆ แล้วก็เคยมาดูกาย ดูกายมันไม่ใช่แค่รู้สึกอย่างนี้นะ มันยิ่งกว่านั้น ดูลงไปที่ผมจริงๆเลยนะ ผมนี่สลายตัวไปเลย เห็นหนังศีรษะ ดูหนังศีรษะต่อไปนะสลายตัวเห็นหัวกะโหลก ดูหัวกะโหลกนะหัวขาดหายไปเลย นะดูตัวลงมาเนื้อหนังหายหมดเหลือแต่กระดูกดูกระดูก กระดูกระเบิดเลยนะ เป็นก้อนกรวดเล็กๆใสๆตกอยู่เต็มพื้นดูต่อไปอีกสลายตัวเป็นแสงไปหมด นะดูกายจนสลายกายไปหมดเลยนะ เนี่ยต้องมีสมาธินะไม่มีสมาธิทำไม่ได้ ถ้าดูได้ถึงอย่างนั้นมันจะรู้พอจิตถอยออกจากสมาธิมาแล้วนะกลับมามีร่างกายเนี่ย มันจะรู้เลยร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่จิตด้วย มันเป็นสิ่งที่จิตมาอาศัยอยู่เท่านั้นเองเป็นของชั่วคราวเป็นสมบัติของโลก สุดท้ายมันก็เป็นธาตุคืนโลกไปเนี่ยมันต้องทรงสมาธินะ แล้วมาดูกาย แล้วมันถึงจะเห็นแจ่มแจ้งกายนี้เป็นของโลก ไม่ใช่ตัวเราหรอก เพราะฉะนั้นกายานุปัสสนาเนี่ยเหมาะกับสมถายานิกเหมาะกับคนเล่นสมาธิ เวทนานุปัสสนาก็เหมาะกับคนเล่นสมาธิ นี่พวกเราสมาธิไม่มีเป็นโรคสมาธิสั้น กรรมฐานที่เหมาะกับพวกสมาธิสั้นพวกคิดมากวุ่นวายทั้งวัน คือจิตตานุปัสสนา ดูจิตเดี๋ยวก็มีโกรธขึ้นมาเดี๋ยวก็โลภขึ้นมา เดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องเข้าฌานก่อน ดูไปเลย แล้วสมาธิเกิดทีหลัง งั้นเราก็ทำสมาธิไม่ได้เราก็มาดูจิตดูใจของตัวเองไป แต่บางทีสมาธิไม่พอเลยนะก็ดูจิตไม่ได้เหมือนกันก็ต้องช่วย วิธีช่วยก็คือมาดูรู้สึกที่ร่างกายอันนี้ไม่ใช่กายานุปัสสนาอะไรนักหนาหรอกนะคอยรู้สึกร่างกายมันเป็นของหยาบ แม่จิตมันหนีไปที่อื่นลืมกาย พอรู้สึกร่างกายไปสักช่วงหนึ่งนะจิตจะมีแรงขึ้นมา จิตมีแรงขึ้นมาเนี่ยมันจะไปดูจิตได้ งั้นบางทีดูกายแล้วก็เห็นจิต แต่ถ้าจะดูกายจนแตกฉานเห็นไตรลักษณ์แจ่มแจ้งอะไรเนี่ยต้องทรงสมาธิจริงๆ อย่างที่พวกเราดูกาย ร่างกายยืนเดินนั่งนอนเนี่ย รูปที่ยืนเดินนั่งนอน ไม่ใช่รูปที่แท้จริง ไม่ใช่รูปที่แท้จริง รูปที่แท้จริงคือธาตุดินน้ำไฟลม ไม่จะต้องเห็นจนกระทั่ง กายเนี่ยสลายตัวออกเป็นธาตุ ซึ่งดูยากนะถ้าไม่ทรงสมาธิไม่สลาย ไม่แยกออกเป็นธาตุให้ดู นี่ที่เรารู้สึกเนี่ยรู้สึกเนี่ยนะเป็นแค่รูปรูปแบบระดับรองๆเท่านั้นเอง ไม่ใช่รูปแท้จริงนะ รูปยืนเดินนั่งนอนอะไรเงี้ย เรียกวิญญัติรูป กรรมฐานที่ง่ายสำหรับพวกเรานะส่วนใหญ่ก็คือ คอยรู้ความเปลี่ยนแปลงของใจตัวเอง เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายรู้สึกเรื่อยๆนะ ฝึกอย่างนั้นแหละ รับรองว่าไม่ช้ากว่าพวกดูกายนะ ดีไม่ดีเร็วกว่าเพราะอะไร พวกดูกายต้องไปฝึกสมาธิหลายปี ของเราไม่ต้องฝึกสมาธิเซฟเวลาตรงนี้ไว้ได้ ดูเข้าไปเลยดูความรู้สึก หลวงปู่ดูลเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่ดูลสอนหลวงพ่อเรื่องดูจิต แต่หลวงปู่ดูลสอนดูกายก็มีนะลูกศิษย์ดูกายก็เยอะแยะเลย ลูกศิษย์ดูจิตมีไม่มากหรอก ส่วนใหญ่ก็ดูกาย หลวงปู่ดูลเรียนจากหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นเป็นคนสอนให้หลวงปู่ดูลดูจิต ตอนนั้นหลวงปู่ดูลบวชได้ไม่นาน ที่จริงบวชมาหลายปีนะแต่บวชเป็นพระบ้าน แล้วไม่ไม่รู้จะภาวนาไง จึงไปเรียนกับหลวงปู่มั่นนะ รู้วิธีภาวนาพุทโธพิจารณากายหลวงปู่มั่นสอนทีแรกก็สอนอย่างนั้น หลวงปู่ดูลทำอยู่พรรษาเดียว ก็เข้าใจธรรมะ กลับมาหาหลวงปู่มั่นมารายงานการปฏิบัติ บอกว่าผมดูตัวเองแล้วกิเลสสี่ส่วน ผมละเด็ดขาดได้หนึ่งส่วน อีกส่วนที่สองเนี่ยผมละได้ครึ่งหนึ่งละยังละได้ไม่หมด อีกสองส่วนยังละไม่ได้ ฟังออกไหมแปลว่าอะไร สี่ขั้นเนี่ยผ่านไปหนึ่งแล้ว ผ่านไปหนึ่งขั้นที่สองเนี่ยกำลังทำอยู่นะ แต่ยังไม่ผ่าน ขั้นที่สามที่สี่ยังไม่ทำไม่ทำยังไม่ถึง หลวงปู่มั่นแทนที่จะสอนให้ดูกายต่อไปเหมือนที่สอนลูกศิษย์คนอื่น หลวงปู่มั่นกับสอนหลวงปู่ดูลให้ดูจิตเลยนะข้ามขั้นเลยข้ามข้ามหลักสูตร ของวัดป่าโดยทั่วไปวัดป่าเนี่ยต้องได้อนาคาเราถึงจะมาดูจิต หลวงปู่ดูลเนี่ยดูจิตตั้งแต่แรกๆแล้ว พอหลวงปู่มั่นสอนดูจิตนะวิธีดูจิตหลวงปู่มั่นสอนบอกว่าสัพเพสังขาราสัพพสัญญาอนิจจา สังขารทั้งหลายสัญญาทั้งหลายไม่เที่ยง สัพเพสังขาราสัพพสัญญาอนัตตาสังขารทั้งหลายสัญญาทั้งหลายเป็นอนัตตา สอนแค่นี้เอง หลวงปู่ดูลก็มาดู การดูจิตไม่ใช่ดูตัวจิตนะ ถ้าฟังสิ่งที่หลวงปู่มั่นสอนเนี่ยท่านให้ดูตัวสังขารตัวสัญญา ถ้าจะดูให้ครอบคลุมให้หมดเลยนะมีตัวเวทนาอีกตัวความสุขทุกข์ในใจอีกตัวหนึ่ง หลวงปู่ดูลมาดูสังขารทำงาน เรียกว่าจิตตสังขาร จิตนั้นไม่มีรูปร่าง แต่จิตมีความแปลกแยกแตกต่าง เป็นชนิดโน้นชนิดนี้ได้นะเพราะสังขารที่มาปรุงจิตให้แตกต่าง นะ ท่านก็เห็น เวลากระทบอารมณ์นะสัญญาเข้าไปหมายรู้ แล้วหมายผิดๆว่าเป็นตัวเป็นตนบ้างหมายถูกว่าเป็นไตรลักษณ์บ้างอะไรเงี้ยนะ ถ้าหมายผิดมันก็ปรุงสังขารต่อ ปรุงสังขารต่อ ปรุงดีปรุงชั่วปรุงอะไรขึ้นมางั้น เนี่ยท่านก็เห็นเลย โลภเกิดแล้วก็ดับโกรธเกิดแล้วก็ดับหลงเกิดแล้วก็ดับนะความไม่โลภเกิดแล้วก็ดับความไม่โกรธเกิดแล้วก็ดับความไม่หลงเกิดแล้วก็ดับทุกอย่างเกิดดับหมดเลย ท่านดูอยู่ใช้เวลาไม่นานนะหลวงปู่ดูลใช้เวลาไม่นานเนี่ย ท่านรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ ท่านรู้ว่าถ้าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเนี่ยเป็นมรรค ได้ยินไหมเคยได้ยินไหม จิตส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค นะผลที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ นะสอนอย่างนี้ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเนี่ยเป็นมรรคท่านพูดแบบอ่อมๆไหมท่านกลัวคนจะมาเล่นงานท่าน ถ้าพูดให้เต็มยศ เต็มความเป็นจริงตามสภาวะนะ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นอรหัตตมรรค นะเป็นอรหัตตมรรค เพราะงั้นถ้าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งจิตจะปล่อยวางจิต นะ จิตจะปล่อยวางจิตแล้วจิตจะไม่ยึดถืออะไรอีกแล้ว ปล่อยจิตตัวเดียวเนี่ยปล่อยขันธ์ทั้งหมดเลยปล่อยโลกทั้งหมดเลย ยึดจิตดวงเดียวก็สร้างขันธ์ใหม่ขึ้นมาได้หมดเลย งั้นหลวงปู่ดูลเนี่ยรู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจเนี่ยในเวลาไม่นานนะ ใช้เวลาไม่นานกลับมาหาหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นไม่สอนต่อแล้ว หลวงปู่มั่นไปได้ทีหลัง ไปได้ทางเชียงใหม่เพราะว่าภารกิจท่านเยอะลูกศิษย์เยอะสอนลูกศิษย์ หลวงปู่ดูลเป็นลูกศิษย์ไปเรียนได้เปรียบนะ ไม่ต้องรับภาระอะไรภาวนาลูกเดียวผ่านไปอย่างรวดเร็ว ด้วยการดูจิตตัวเอง หลวงปู่ดูล หลวงพ่อไปหาท่านนะ ท่านเห็นหลวงพ่อแล้วเนี่ยหลวงพ่อไปกราบเรียนท่านบอกหลวงปู่ผมอยากปฏิบัติ หลวงปู่หลับตาเลย เงียบไปนะเกือบชั่วโมง เกินสี่สิบห้านาที แต่ไม่ถึงชั่วโมงนะ ลืมตาขึ้นมาท่านสอนให้หลวงพ่อดูจิตเลย ลูกศิษย์บางคนท่านสอนให้ดูกาย แต่ละคนท่านสอนไม่เหมือนกันท่านสอนหลวงพ่อดูจิต เราเรียนกับท่านมาช่วงหนึ่งท่านก็โอเคแล้วท่านบอกเข้าใจแล้วพึ่งตัวเองได้ แล้วท่านก็บอกไว้ว่าต่อไปการดูจิตจะรุ่งเรืองในเมือง ท่านบอกไว้อย่างนี้ หลวงพ่อฟังแล้วก็หลวงพ่อไม่เชื่อนะแต่ไม่ไม่เถียงครูบาอาจารย์หรอก ฟังไว้แล้วเรารอดูว่าจริงไม่จริง การดูจิตมันจะรุ่งเรืองได้ยังไงมันดูรุ่งริ่งเหลือเกิน คนดูจิตมีอยู่ไม่กี่คนมีแต่คนดูกาย ทุกสายกายทั้งนั้น สายท่านพุทธทาสทำอานาปานสติก็กายใช่ไหม พองยุบก็กายใช่ไหม วัดป่าก็พุทโธพิจารณากาย หลวงพ่อเทียนขยับมือก็กาย มีแต่เรื่องกายทั้งนั้นนะ ไม่มีใครดูจิตเลย หลวงปู่บอกหลวงพ่อว่าต่อไปการดูจิตจะรุ่งเรืองในเมือง มาถึงวันนี้รุ่งเรืองขึ้นมากนะ รุ่งเรืองมากจน ทีมอื่นๆสายอื่นๆเขาต้องปรับตัวเหมือนกัน แต่เดิมสอนให้ทำสมาธินิ่งๆอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นเรื่องฝึกให้มีสติมีอะไรเนี่ยพูดแบบเดียวกับที่หลวงพ่อพูดละ เมื่อก่อนหลวงพ่อพูดอยู่คนเดียวนะ คนจะเล่นงานหลวงพ่อตายนะ หลังๆนี่พูดตามที่เราพูดนั่นแหละ ลองไปไปดูเลยนะไป ใครเล่นเน็ตนะลองไปสังเกตดูนะ ออกมาแบบเดียวกันทั้งนั้น แนวเดียวกัน เพราะอะไรเพราะเวลานี้การดูจิตมันรุ่งเรืองในเมืองแล้ว ถ้าใครไม่พูดเรื่องการมีสติรู้เท่าทันจิตใจรู้อะไรเนี่ย มันล้าหลัง ล้าหลังไปแล้ว นี่พวกเราได้มาเรียนต่อจากหลวงพ่อนะถือเป็นรุ่นที่สามรุ่น หลวงปู่ดูลนะท่านเป็นรุ่นหนึ่งแล้วนะหลวงพ่อรุ่นที่สองแล้วพวกเราเป็นรุ่นที่สาม เราต้องรับแสงสว่างอันนี้ต่อไปนะ แล้วอย่าให้ดับในมือพวกเรานะ ต้องส่งทอดให้คนรุ่นถัดไปให้ได้ นะ อย่างน้อยขออีกสักรุ่นหนึ่งนะ เนี่ยตั้งใจไว้อย่างนี้นะ นี่พูดอย่างนี้ท่าทางคึกคักกันใหญ่อยากจะส่งทอดแสงเทียน ทั้งๆที่เทียนยังไม่ค่อยจะติดเลย <laughs> จุดเทียนก่อนนะเนี่ยลมแรงลมก็โชกเทียนดับนะ ตอนนี้คนที่พอจะรับช่วงต่อจากหลวงพ่อได้นะ ก็มียี่สิบสามสิบคนแล้วนะ ที่พอจะรู้เรื่องนะ นะก็ได้เยอะเหมือนกันค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้น